อ่านี่นะตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะคะทุกคน อันนี้นะเกมเป็นขากลับอุตรดิตถ์นะนี่ รอบนี้รถไฟจะมาจากฝั่งนู้นนะ ก็คือมาจากสถานีใหญ่ของเชียงใหม่นะคะ อ่านี่นะคะทุกคน ตอนนี้นะดีไซน์ก็มาส่งนะเกมขึ้นรถไฟกลับบ้านนะคะ โอ้โห ตอนมามีกระเป๋าสองใบ
อ่านี่
นี่ <laughs> ขากลับของเพียบเลย อ่ะดีไซน์ช่วยนะถือของมา
อ่ะอันนี้ หนักไหม
โอ้โหดีไซน์หนักไหมได้ไหม ค่อยๆ
อึ๊บ
แม่ช่วยไหม
อืม
ได้ไหมคะ ไป รถไฟมาหรือยังไปดูซิ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม รถออก
สี่สิบไปอีกสิบนาที
อีกสิบนาทีรถออกเก้าโมงสี่สิบสามใช่ไหมคะนักเกม
ใช่แล้ว
ไป เอาของวางก่อน นี่โห ดูสตรอเบอรี่ แล้วก็อะไรนะซาลาเปานะทุกคนขนมเปี๊ยะนะไปฝากยายนะ <laughs> ผลกลับซะเยอะเลย อ่านี่นะตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะคะทุกคน อันนี้นะเกมเป็นขากลับอุตรดิตถ์นะนี่ รอบนี้รถไฟจะมาจากฝั่งนู้นนะ ก็คือมาจากสถานีใหญ่ของเชียงใหม่นะคะ ตอนขาตอนที่นักเกมมารถไฟจะมาจากฝั่งนี้เนาะ มาจากอุตรดิตถ์นะคะ นี่ <laughs> รอแดดแดด รถไฟมาแล้ว นี่อ่ะ เข้ามาอยู่ข้างในไหนห้ามอยู่ใกล้เส้นเหลือง
อันตราย
ไม่ใช่อันตรายนะคะ
เฉียว
ดีไซน์ร้อนไหมคะ นู่นรถไฟมาแล้วนะทุกคน ตรงเวลามากเลย เก้าโมงสี่สิบสองนาที น้องเกมจะขึ้นขบวนไหน
ไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย เจอกันสงกรานต์ ถ้าเกมขึ้นขบวนแรกอะไปดูกันไปดูกันไปส่องไปส่อง <laughs> ตามมาส่งมาเกมนะทุกคน บ๊ายบาย นี่ไงเบาะยาวว่างพอดีเลย นี่นะทุกคน
เสียงน่ากลัว
เสียงน่ากลัวใช่ไหมมันเสียงดังใช่ไหมคะ อ่ะ เราเข้ามาอยู่ตรงนี้ในในนี่นะ เดี๋ยวรถก็จะวิ่งไปทางนู้น ลงไปกรุงเทพ แต่ว่านักเกมจะไปแวะลงที่อุตรดิตถ์ก่อน อ้าวน้าหายไปไหนแล้ว น้าอยู่ไหนแล้วน้าไปนั่งตรงไหนนู่นน้าไปนั่งไหนนู่นแล้ว ย้ายแล้วนู่นน้าไปตรงนู้นแล้วดีไซน์ นี่เห็นไหมนายสถานีให้สัญญาณธงเขียวรถไฟจะออกแล้ว เห็นไหมเห็นไหมให้ธงเขียวเห็นไหมให้สัญญาณแล้ว ไปแล้ว เสียงเบรกดังมาก ไปแล้ว ไป ไปเราก็กลับบ้านกัน เดี๋ยวสงกรานต์ดีไซน์ก็จะไปบ้านยายใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไปเองเนาะเอารถส่วนตัวไปนะ อันนี้นะเกมมาเที่ยวนะคะ ทุกคนไป วันนี้เราก็มาส่งน้าเกมแล้วนะคะวันนั้นเกมมาเที่ยวแค่สองวันเองนะทุกคนมาเที่ยวมาทำธุระนะ เดี๋ยวสงกรานต์เราก็จะไปเที่ยวบ้านน้าเกมไปเที่ยวหายายสามอะคะ
สามวัน
ไป กลับบ้านแล้วเนาะบ๊ายบายค่ะทุกคน